3 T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  เอา mid low
ด้านเป็นพิเศษนะ โดยคณะทำงานคณะทีมงานจากศิษยานุศิษย์ ในวัดเมตตานะ เราทดสอบลองไมค์กันต่อนะ นี่ที่ฟังอยู่คือ ซึ่งเมื่อครู่นั้นได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้วว่าด้วยประวัติเป็นที่น่าอนุโมทนาชื่นชมเป็นอย่างยิ่งพระนครศรีอยุธยาและวัดดาวดึงส์ บางยี่ขันธนบุรี ประวัติที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งซึ่งมีความงามเป็นถึงรองมิตร
ที่มีส่วนร่วมนะ ในการหล่อ พระพุทธไสยาสน์หรือพระพุทธเมตตามหาโลกนาถ เนาะเนี่ยสายใยเนี่ยบางทีถูกจัดสรรมาได้มาพบกันได้มาทำเล็กๆน้อย
พระกฤษดาสิริวัฒโนได้ เมตตาตาประทีปณเทียนชัยในขันน้ำมนต์ พร้อมทั้งบายสีเสริมบารมีขอเรียนเชิญเจริญพรทั้งสองท่านในปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พรคุณแม่พร จิตไทยสงฆ์พร้อมด้วย ท่านผู้ และท่านได้เมตตา ดำริการจัดสร้างสิ่งอันเป็นมงคลเป็นอย่าง คุณพรหรือช่างต้อยผู้ประกอบเสียงในครั้งนี้ขอเรียน
เทพยดาที่ได้อัญเชิญมา ข้าพบายสีธรรมจักร บายสีบารมี บายสีหลัก ในทางโลกและทางธรรม ตลอดไปด้วยเถิน
เสียอย่างเดียวมีความสูง